สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Dead Rails สำหรับวันนี้เนี่ย ผมก็จะพาทุกคนไป แหมถ้าจะบอกตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็ดูจะไม่เซอร์ไพรส์สักเท่าไหร่ แต่ว่าทุกๆคนก็ต้องรู้ด้วยแหละว่าผมต้องทำอะไร แต่ว่าทุกๆคนก็อย่าเพิ่งไปบอกเรื่องนี้กับซอมบี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ใช่ฮะ มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์โดยแผนการเนี่ยก็คือผมจะไปเล่นคลาสนักฆ่าไข่ เดี๋ยวผมเรียกเป็นคลาส Easter egg แล้วกัน <laughs> มันดูเข้าใจง่ายกว่า ก็คือผมจะไปเล่นคลาสนั้นนั่นแหละ และถามว่าการเซอร์ไพรส์เนี่ยมันเป็นยังไง แน่นอนฮะ ในเมื่ออยู่กับผมเนี่ย ผมก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแผ่นโลหะอยู่แล้วด้วย <laughs> เออ ก็คือวิธีการเนี่ยนั่นแหละฮะ ผมจะเล่นคลาส Easter Egg แล้วก็การเซอร์ไพรส์ในที่นี้ก็คือการต่อแผ่นโลหะขึ้นไปให้สูงกว่าตัวเมือง เอาให้สูงที่สุดแล้วกัน หรือเอาให้สูงในระดับที่พวกซอมบี้ด้านล่างเนี่ยจะไม่วิ่งตาม อ่า จะเอาสูงประมาณนั้นเลย ก็อย่างที่บอกนั่นแหละครับว่าอย่าเพิ่งให้ซอมบี้รู้ตัว เพราะว่าเรื่องนี้มันคือการเซอร์ไพรส์ ซึ่งการที่ผมต่อไปให้มันได้สูงๆประมาณอย่างที่ผมบอกเนี่ย ผมก็จะทำพื้นที่คล้ายๆแบบสวนสัตว์ซอมบี้นั่นแหละ ผมจะทำเป็นสี่เหลี่ยมเอาไว้ แล้วก็ทำที่กั้นเอาไว้ด้วย แล้วจังหวะนี้แหละครับ ผมก็จะนำไข่ที่ได้จากคลาส Easter Egg เนี่ย เอาไปใส่ไว้ในนั้นครับ แล้วก็ทำการฟักออกมา ไม่ว่าจะได้ตัวอะไรก็ตาม ผมก็จะฟักให้ได้มากที่สุด แล้วก็ค่อยปล่อยพวกศัตรูเหล่านั้นนะที่เป็นพวกผมแล้วลงไปด้านล่างฮะ การเซอร์ไพรส์ในที่นี้เนี่ยก็มีชื่อแผนการด้วยนะ ก็คือแผนการการทิ้ง bomb นั่นเอง <laughs> โอ้โห นี่มันเซอร์ไพรส์แบบใดดิ เซอร์ไพรส์แบบไม่ให้ตั้งตัวเลยนะครับ แบบอารมณ์แบบโอ้โหกำลังใช้ชีวิตกันแบบปกติ อยู่ดีๆก็มีอะไรก็ไม่รู้ตกลงมาจากด้านบน พร้อมสู้ทันทีนะครับ อารมณ์ประมาณนั้นเลยที่ผมจะทำในคลิปนี้นะ อ่ะเหมือนเดิมฟาร์มกันยาวอีกแล้ว หลักๆเลยเนี่ยผมขอ ขอเลยแล้วกัน เมืองซอมบี้ ขอเมืองเล็กๆ ถ้าเมืองใหญ่ๆเนี่ยเดี๋ยวผมหาจุดกึ่งกลางไม่ได้นะครับ จริงๆมันหาได้แหละแต่ว่ามันจะต้องติดแผ่นเหล็กไกลขึ้นนะทุกคนพอนึกภาพออกไหมเออถ้ามันเป็นแบบเมืองเล็กๆเนี่ยอันนี้โอเคหน่อย อย่างที่สองผมขอเจอแผ่นโลหะเร็วๆได้ก็ดี เพราะเอาจริงๆเนี่ยถ้ามันเป็นไปได้นะครับ จริงๆมันก็เป็นไปได้นั่นแหละที่แผ่นโลหะจะไม่มีขายเลย มันเป็นไปได้นะ อันนี้ก็ต้องพึ่งดวงเอา แต่เอาจริงๆส่วนใหญ่มันก็มันก็มีมาให้ใช้นั่นแหละ ให้เราไปซื้อกัน ก็ขอให้เจอแผ่นโลหะเร็วๆวันนี้ ถือว่าขอแล้วกัน ไม่อยากเล่นนานอ่ะหลักๆก็มีประมาณนี้ได้แหละ กับแผนการที่ผมได้บอกกับทุกๆคนไป เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนคลาสแล้วก็ผมเข้าไปเล่นฟาร์มนู่นฟาร์มนี่อะไรให้เรียบร้อยก่อน ยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ผมทำอะไรนู่นนี่นั่นให้เสร็จแล้วแหละ พร้อมก่อสร้างแล้วก็เริ่มแผนการไปครับ let's go โอเค อ่าหมู่บ้านตรงนี้ก็ มันก็ไม่ได้ใหญ่ที่สุดนะผมยังสามารถอ่าเซอร์ไพรส์ได้อยู่ เอาละก็เล่นมาเป็นชั่วโมงเลยนะครับ <laughs> เอามาเดี๋ยวมาดูกันว่าผมฟาร์มอะไร <laughs> นี่ครับโอ้โหกล่องลังอันนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมซื้อมาสามสิบลังเลยนะสามสิบคูณสี่ร้อยยี่สิบแผ่น <laughs> โคตรเยอะ เยอะมากๆและนี่ก็คือไข่ที่ผมรวบรวมมาได้นะครับก็โอเคเหลือๆฮะอันนี้เอาละตอนนี้ก็ได้เหยื่อเฮ้ยไม่ใช่เหยื่ออย่าไปเรียกว่าเหยื่อครับต้องเรียกว่าการเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่ฮะเอาละก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมต้องขอวางแผนหน่อยนะ คือถ้าผมจะหย่อนลงไปเหรอ หย่อนตรง นี้ก็ได้นะครับเนี่ยคือไม่ต้องเข้าเมืองก็ได้ผมคิดว่าในเมืองมันมันดูจะวุ่นวายไปหน่อยเดี๋ยวเอาแถวๆตรงบ้านตรงนู้นนะครับเห็นไหมหลังสีฟ้าแล้วก็สีม่วงตรงนู้นนะเออจะวางไว้ตรงบริเวณด้านหลังเลยนะครับด้านหลังบ้านทั้งสองหลังนั้นเลยอ่าผมคิดว่าตรงนั้นน่าจะเป็นใจกลางเมืองและก็เดี๋ยวจะหย่อนลงตรงนั้นนะครับอ่ะก่อนอื่นก็ต้องก่อสร้างกันอีกแล้ว <laughs> ความวุ่นวายมันอยู่ตรงนี้แหละครับ เอาละผมจะติดโดยการเริ่มจากจุดนี้นะครับแต่ว่าผมเคลื่อนรถไฟมาใกล้เมืองค่อนข้างใกล้มากๆนะผมอาจจะต้องทำให้มันแบบชันมากๆในส่วนของทางขึ้นเนาะแล้วก็ค่อยๆต่อไปเรื่อยๆอ่ะโอเคตามนี้เดี๋ยวขอติดตั้งก่อนเอ้ย เอาละ ทุกคนคิดว่าสูงยัง คือ มันก็ดูยังไม่สูงเนาะอืมเดี๋ยวผมพาไปดูข้างบนก่อนเออนี่ฮะมันยังดูเตี้ยๆอยู่เนาะผมคิดว่าถ้าถ้าทำเส้นทางไปตรงจุดที่ผมบอกเนี่ยมันน่าจะคืออย่างที่ผมบอกผมอยากจะเซอร์ไพรส์พวกซอมบี้คือถ้ามันติดตามตัวผมมาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะติดตามแบบมาเรื่อยๆเลยอันนี้ถือว่าไม่ดีนะก็เลยไม่ให้มันเห็นดีกว่าเอาละเพื่อความชัวร์เดี๋ยวผมจะทำสูงกว่านี้อีกหน่อยเรื่องแผ่นโลหะเนี่ยอันนี้ไม่ต้องกังวลนะครับผมซื้อมาเยอะมากจริงๆเออน่าจะสบายหายห่วงฮะอ่ะเดี๋ยวผมนั่งติดไปเรื่อยๆก่อนโอ้โห ถ้าดูในมุมนี้เนี่ยมันอาจจะดูแบบเตี้ยๆนะดูไม่ค่อยสูงแต่เอาจริงๆผมติดมาสูงมากๆเดี๋ยวลงไปดูด้านล่างกันตอนนี้เข้าใกล้แบบระยะหนึ่งแล้วนะเนื่องจากเสียงเพลงมันขึ้นแล้วแต่ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินนะเพราะว่าผมปิดไว้แล้วก็เอาเพลงอื่นเข้ามาใส่แทนอะไรประมาณนั้นนี่ฮะทุกคนผมติดไปยันนู่นแล้วนะ แต่ เอาจริงๆมันก็สูงนั่นแหละแต่ว่าอ่า ผมกลัวว่าพวกซอมบี้มันจะยังเห็นอยู่อะดิอ่ะไม่เป็นไรไหนๆก็ซื้อแผ่นเหล็กมาเยอะแล้ว <laughs> เดี๋ยว ติดตั้งไปอีกสักสองกล่องก็คือแปดแผ่นเนาะเออเดี๋ยวอ่ะอีกสักหน่อยเพื่อความชัวร์โอ้ โอ้โห สูงมากๆครับอันนี้แล้วพวกด้านล่างเนี่ยเหมือนจะไม่เห็นด้วยนะผมคิดว่าระยะนี้พวกมันก็น่าจะเห็นกันแล้วล่ะถ้าอยู่ตรงพื้นนะครับเอาละผมติดมาสูงมากๆแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะทำเส้นทางไปยังตำแหน่งที่ผมได้ตั้งไว้นะก็เดี๋ยวคนย้ายแผ่นเหล็กไปเรื่อยๆนะครับ <laughs> โคตรนานเดินขึ้นเดินลงเอาละตอนนี้ก็คือเป็นไปตามแผนทุกอย่างนะผมกำลังทำเส้นทางไปยังนู่นครับอ่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองผมจะไปตรงจุดนู้นนะฮะเนี่ยเนี่ยตรงที่เมาส์ของผมมันชี้ไปอยู่ตรงนั้นเลยก็คือจะทำการบอมตรงนั้นนั่นแหละซึ่งตอนนี้ก็ยังเป็นไปตามแผนนะก็คือพวกซอมบี้ไม่เห็นเลยแม้แต่นิดเดียวไม่รู้เหมือนกันว่าไม่เห็นได้ไง <laughs> แต่เอาเป็นว่าขั้นตอนเนี่ยมีเงื่อนไขแค่อย่างเดียวครับก็คือผมห้ามตกเด็ดขาดไม่ว่าจะกรณีไหนก็ตามไม่งั้นซอมบี้เสียตำแหน่งแน่นอนเดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์เอาเนาะแน่นอนมันก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันครับถ้าผมตกลงไปเนี่ยซอมบี้แบบอาจจะเอ๊ะอุ๊ยใครน่ะตกจากฟ้าซะด้วยแหม่ผมก็คิดไปได้ <laughs> แต่ยังไงก็แล้วแต่ตรงนี้ทำนานมากๆครับก็เดี๋ยวยังไงพอถึงตำแหน่งที่ผมบอกไปสักครู่เดี๋ยวผมก็ค่อยกลับมาให้ทุกคนได้ดูกันอีกรอบแล้วกันอ่ะสร้างเส้นทางกันต่อยาวๆไป อ่าทุกคนครับตอนนี้เกิดปัญหานิดหน่อย ผม ผมกดตัว Z แล้วครับ ผมกดตัว Z อ่ะตัว E ด้วยอ่ะ ไม่เปิดให้โอ้โห ผมต่อไปได้ยันนู่นอ่ะคือมันยังไม่ถึงนะครับดูจากตรงนี้เนี่ยมันไกลจริงๆนะแต่ยังไม่ถึงเอาละปัญหาคือผม ผมเอาแผ่นโลหะออกมาไม่ได้ซวยของแท้ม้านี่ผมก็เอาออกมาไม่ได้นะครับเนี่ยคือคือมันต้องไม่มีอะไรติดอะถึงผมจะใช้งานได้นะ ในอย่างเช่นไข่พวกเนี้ยผมก็จะยังใช้งานได้อยู่นะแต่ว่าไข่ที่ติดตรงนู้นก็เอาออกไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ยเห็นไหมผมกดเอาออกไม่ได้เกิดอะไรไม่รู้อ่ะแล้วถ้าผมกดตัว E ล่ะ ตัว E ก็ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นด้านล่างอันนี้ล่ะด้านล่างอันนี้ไปเอาไปไกลๆก่อนลองกด ด้านล่างนี้ได้นะครับแสดงว่าต้องไม่เชื่อมฮะถึงมันจะใช้งานได้ งั้นแล้วมันเกิดจากอะไรล่ะเนี่ยพวกนี้ ก็เอาออกไม่ได้ด้วยดูดิฮะ คือถามว่ามีทางแก้ไหมมันมีนะครับก็คือผมต้องนะผมต้องวิ่งกลับเข้าเมืองนะซึ่งก็ไม่ได้ไกลมากแต่ว่าผมก็ต้องไปฟาร์มเงินตรงนู้นด้วยเนื่องจากมันต้องใช้เงินเอาละโอ้ยม้าก็ติดเอาออกไม่ได้อีก ชีวิตเนี่ยแล้วถ้าจะติดเข้าไปมันก็ติดไม่ได้ด้วยนะเห็นไหมเนี่ยผมก็ตัว Z แล้วนะติดเข้าไปไม่ได้ด้วย เออ แผนการของผมน่าจะจบสิ้นแล้วล่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอนั่งหาทางแก้ก่อนโอ้โหทีนี้หนักเข้าไปใหญ่ <laughs> รถไฟเคลื่อนไม่ได้ เอ๊ะหรือว่ามันเป็นที่มีอะไรไปกั้นรถไฟไว้อยู่เปล่าไม่แน่ใจหรือว่าไอเทมมันเยอะเกินเลย bug ก็เป็นไปได้อาจจะต้องกำจัดไอเทมออกมั้งนะผมก็นึกไม่ออกเหมือนกันโอเคโอ้โหผมวิ่งไปซื้อมาหกกล่องด้วยกันคือแบบโอ้โหโคตรเซ็งอะตรงนี้โคตรเยอะฮะแต่มันเอาออกมาใช้ไม่ได้ผมไม่รู้ทำไมแล้วถ้าตรงนี้ล่ะโอเค อ่ะเอาออกมาได้อยู่นะครับตรงนี้โอ้โห วิ่งไปสักไกลดีนะที่เมืองมันอยู่ใกล้ๆอยู่เอาละขั้นตอนต่อไปก็คือต้องไปเสี่ยงดวงดูว่าข้างบนนั้นผมจะติดได้ไหมเดี๋ยวขึ้นไปก่อนโอเคมาดูซิก็ขอให้ติดได้แล้วกันนะโอเคติดได้ครับตรงนี้ติดได้แต่ว่าตรงรถไฟติดไม่ได้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมหรือว่าหรือว่ามันก็อาจจะติดได้แต่ว่ามันเอาออกไม่ได้ปะเออเดี๋ยวผมขอ test แป๊บหนึ่งนะ <laughs> ขอ test ก่อนโอเคถ้าผมจะติดเอาไว้ประมาณแบบนี้แล้วก็เอายกเลิกการเชื่อมอ๋อได้อยู่ได้อยู่โอเคเพราะว่าแผนการของผมเนี่ยคือมันต้องยกเลิกการเชื่อมด้วยอ่าในเมื่อตอนนี้แผนการของผมก็ยังคงดำเนินไปได้อยู่นะครับก็ถือว่าโอเคที่มันยังสามารถติดได้อยู่เพราะว่าถ้าติดไม่ได้เนี่ยก็คือจบเลยนะครับแผนการนี้ล้มเหลวทันทีเอาละในเมื่อปัญหาก็แก้ไขไปแล้วยังไงก็ไปกันต่อครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ ผมว่าผมจะเปลี่ยนแผนนิดนึงเนื่องจากต้อง save เงินไว้ด้วยนะเอาจริงมันผิดแผนมาตั้งแต่แผ่นโลหะที่ผมเอาออกมาไม่ได้แล้วครับเออตรงกองนั้นนะมันเยอะมากๆแล้วมันเยอะพอที่จะไปตรงจุดนั้นได้ด้วยนะนะเออนะตรงจุดที่ผมเล็งไว้ตั้งแต่ตอนแรกอะมันไปได้แต่ว่าตอนนี้มันต้องเปลี่ยนสักนิดนึงเพราะว่าผมต้อง save เงินด้วยคือเงินมันก็หาได้เรื่อยๆแหละแต่ว่าผมเล่นมาจะสามชั่วโมงแล้วครับ คือถ้าจังหวะไหนตัวเกมมันแหลกแล้วหลุดขึ้นมานี่จบเลยนะทุกคนจบเลยนะเออผมก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนิดนึงเดี๋ยวเอาสูงสุดแค่ตรงนั้นนั่นแหละแล้วก็ทำเส้นทางนะครับไม่สิต้องบอกว่าทำพื้นที่อ่าให้พวกศัตรูที่เป็นมิตรกับผมเนี่ยได้เข้าไปอยู่ในนั้นกันและนี่ก็คือหนึ่งในปัญหาที่มันก็มาคู่กันครับก็คือไข่ผมก็ไม่รู้ว่าจะฟาร์มมาทำไมทั้งหมดนี้เพราะสุดท้ายมันเอาออกไม่ได้เนี่ยโอ้โหโคตรเซ็งคือผมต้องไปเก็บตามพื้นพวกเนี้ยเอออ่ะแต่ว่าเรื่องไข่ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นก็นี่ครับเรื่องแผ่นโลหะได้แหละมันจะพอที่ผมจะทำพื้นที่ให้พวกของผมอยู่ได้หรือเปล่าน่าจะได้แหละถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมค่อยไปซื้อเพิ่มเติมมาอีกสักเล็กน้อยแล้วกันก็น่าจะได้อยู่อ่ะต่อเนื่องครับ โอเค โอ้โหย โคตรนาน นี่ครับผมทำได้แล้วตรงนี้นะก็จะเป็นที่ใส่อ่าพวกศัตรูที่เป็นมิตรกับผมซึ่งมาเดี๋ยวผมขอทดลองดูหน่อยว่าถ้าผมใส่ไปโดยที่เนี่ยใส่ไปแบบนั้นนะไม่มีทางปิดศัตรูที่เป็นมิตรกับผมเนี่ยมันจะวิ่งลงไปจัดการในเจ้าพวกที่อยู่ด้านล่างเลยหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้อง test ดูก่อนเนาะผมจะได้ไอ้นี่ไงถ้ามันไม่วิ่งไปโจมตีเนี่ยผมก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อแผ่นโลหะเพิ่มอ่าประมาณนั้นต้อง test ต้อง test มาไหม มาทดลองดูกันนะครับว่าถ้าผมปล่อยไข่ตรงนี้มันจะมันจะลงไปจัดการเจ้าพวกด้านล่างเลยหรือเปล่าเอามาฮะถือปืนรอไว้ก่อนเผื่อมันลงไปเนาะกดจึ๊บ อุ๊ยเอา <laughs> มีรูนิดเดียวมันก็ยังตกไปได้เนาะเอามาอีกอันหนึ่งนะครับมาดูอันนี้กันบ้างนะจึ๊บโอเคเป็นโจรนะครับถือปืนรอไว้ก่อนอ่ายืนนิ่งๆนะยืนนิ่งๆแสดงว่ามันยังไม่เห็นศัตรูนะครับเอาละตัวตะกี้นี้ถือว่าเฟลไป <laughs> ตกไปเฉยโอเคครับผมจะได้ไม่ต้องไปซื้อแผ่นโลหะเพิ่มเพราะว่ายังไงก็รู้แล้วว่าศัตรูที่เป็นมิตรกับผมเนี่ยมันจะไม่ลงไปแบบพลการอ่านู่นครับอยู่ดีๆก็มาออกันตรงนู้นเลย <laughs> เอออ่ะถือว่าเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับตะกี้นี้นะเอาแบบเรียกเรียกน้ำย่อยก่อนก่อนที่จะเจอแบบระเบิดของจริง <laughs> เออเดี๋ยวผมรวบรวมไข่แป๊บหนึ่งนะครับ แต่จริงๆมันมีตัวหนึ่งนะที่ต้องสังเกตก็คืออ่ามนุษย์หมาป่าเพราะว่าตัวเนี้ยมันเห็นได้ไกลมากๆเดี๋ยวต้องไปดูว่ามันจะลงไปไหมโอเคยังอยู่นะมาฮะเดี๋ยวเรามาวางตัวละครเพิ่มกันจึ๊บโอเคเป็นพวกโจรอยู่นะพวกโจรอ่าผมอยากเห็นมนุษย์หมาป่าดิว่ามันจะเป็นยังไง อุ๊ย ยืนนิ่งๆครับโอเคยืนนิ่งๆแจ๋วถือว่ากำลังมาได้ดีนะฮะแบบนี้เลยถือว่าโอเคมากๆอ่ะสิบฟองแรกที่ผมเอามาวางก็ได้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปเอามาให้ได้เยอะที่สุดแล้วกันเอาละทุกๆอย่างใกล้จะเรียบร้อยแล้วเอ้ยรอมานาน โอเค ตอนนี้ไม่มีตัวอะไรออกมาแล้วนะก็แสดงว่าตันแล้วมาครับเดี๋ยวขอดูด้านล่างหน่อยนะ อย่าโอเคนู่นฮะอยู่ตรงนู้นกัน มาตามทฤษฎีแล้วก็คือถ้าผมเอาแผ่นนี้ออกแผ่นทุกแผ่นเนี่ยที่มันไม่ได้เชื่อมต่อกับอารถไฟโดยตรงมันก็จะหลุดออกหมดเลยนะครับแผนก็มีประมาณนี้เอาละผมจะเอาอ่าเอาตรงไหนออกดีเอาตั้งแต่ตรงนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าผมจะได้เห็นพวกซอมบี้ที่อยู่ด้านล่างด้วย อ่ะประมาณนี้นะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทำการกดตัว Z เพื่อทำการยกเลิกแล้วทุกๆอย่างมันก็จะตกลงไป เอาละแผนการเซอร์ไพรส์ก็มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวมาฮะหนึ่ง สองสามกด ไปเร็วตุ้ม <laughs> โอ้โหเป็นไปตามที่คิดจริงด้วยครับแล้วดูซอมบี้นี่ที่กองกันอยู่ตรงกลางนี่ตุยหมดเลยนะเอาละตอนนี้ก็แยกย้ายไปต่อสู้กันแล้วนะฮะนี่ครับแผนการเซอร์ไพรส์ของผมก็เตรียมการค่อนข้างนานมากๆเป็นเวลาสามชั่วโมงด้วยกันในการทำ โอ้ย มาดูแค่นี้แหละฮะสบายใจเอาละแล้วมันไปติดอะไรกันตรงนั้นน่ะ <laughs> เออไม่เดินไปอีกชีวิต ก็เอาเป็นว่าสำเร็จลุล่วงครับเป็นไปตามแผนอาจจะไม่ได้ไปตกตรงบริเวณตรงนู้นนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็พอแล้วเนื่องจากมันติดปัญหาแผ่นโลหะของผมเนี่ยมันเอาออกมาไม่ได้อันนี้คือแบบมันเป็นบั๊กที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะจริงๆไม่ต้องเป็นลังแผ่นโลหะก็ได้นะครับอย่างอื่นก็เป็นนะอย่างที่เห็นเลยอ่ะตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแล้วนะทุกๆอย่างก็เงียบสงัดเพราะว่ามันติดกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปสรุปกันอีกทีที่หน้าล็อบบี้แล้วกันนะไปครับ let's go โอเคครับกลับมากันเป็นที่เรียบร้อยนะกับแผนปฏิบัติการเซอร์ไพรส์พวกซอมบี้ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่าถ้าใครจะใช้วิธีนี้ในการต่อสู้กับพวกซอมบี้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับเล่นแบบปกติดีกว่า <laughs> เอออ่ะก็ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงนั่นแหละไม่ได้มีอะไรมากมายเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันแต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละลองกดเข้าไปดูกันได้แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นั้นสวัสดีครับผม